กันด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมซีเหมือนเดิมนะครับและในวันนี้นะฮะเรามาอยู่ใน Roblox นะครับใน Map Rider World นะฮะ แล้วก็ในวันนี้นะครับเราจะสังเกตได้นะครับว่าตัวละคร VTuber นะผมนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเพราะว่าไอ้โมเดลเก่าเนี่ยผมไปโมมาใหม่เลยนะครับก็คือ โมเดลเก่าของ VTuber ผมที่เป็นตัวละครหญิงผมม่วงเนี่ยคือจริงๆมันทำมาจากโมเดลผู้ชายนะครับผมก็เลย ไปทำตัวใหม่นะฮะ <laughs> ที่ ทำมาจากโมเดลน้องผู้หญิงเลยแบบ นะฮะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่เราหายไป2วันนะครับแล้วก็อาจจะรู้สึกแปลกๆกับโมเดลนี้หน่อยนะฮะเพราะว่านะ ผมว่าผมก็ทำดีสุดในตอนนี้แหละนะครับก็ ในวันนี้นะฮะเรามาอยู่ใน Rider World นะครับกับการรีวิวนะฮะ Another Rider นะครับซึ่งใน Roblox นะครับใน Map Rider World ของเรานะครับ Another Rider นะฮะตอนนี้นะครับจะมีทั้งหมด3ตัวนะฮะ และทั้ง3ตัวนะครับก็เป็นตัว Limited ที่รับได้จากอีเวนต์ต่างๆเลยนะครับที่ลุงพีจัดมานะฮะตั้งแต่ทำเกม ก็1ใน3ที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือ Mask Rider Another Decade นะครับส่วนอีก2ตัวที่เหลือนะครับไว้รีวิวคลิปต่อๆไปนะฮะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารีวิวเลยแล้วกันนะครับมา เราจะมาเริ่มต้นกันที่เปิดเสียงเกมนะครับแล้วก็แปลงร่างนะฮะ นี่ โมเดลก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เราจะถอดของแต่งตัวละครออก อันนี้ก็จะเป็นส่วนดีไซน์เข็มขัดนะฮะก็จะเป็นเข็มขัดของ Another Decade แล้วก็จะมี อะไรไม่รู้ลงมาเนาะ ตอนแปลงร่างก็จะเป็นการใช้ Light Watch นะครับ แล้วก็จะมีเสียง Decade เด้อ ซึ่งเป็นเสียงตอน Another Rider นะครับมาเรามาเริ่มต้นที่คลิกซ้ายนะฮะ คลิกซ้ายนะครับเป็นการต่อยอ๋อใช่ลืมท่าโพสนะฮะท่าโพสก็เป็นท่านี้เลย คลิกซ้ายนะครับเป็นการต่อยนะฮะ พอต่อยไปเรื่อยๆก็จะเข้าสู่เฟสทุบพื้นนะครับแล้วก็จะ มีระลอก wave ออกไปประมาณ3 wave นะฮะ แล้วตอนที่เราโจมตีนะครับเราก็จะได้ใช้ stack ด้วยนะฮะได้ stack ซึ่งเอาไว้ใช้คู่กับ skill C นะครับ คลิกขวาต่อไปคลิกขวานะครับคลิกขวาก็เหมือนคลิกซ้ายเลยนะฮะก็คือต่อยไปเรื่อยๆนะครับแล้วจะ combo ทุบพื้นแบบนี้ แน่นอนนะฮะถ้าใช้ไปเรื่อยๆก็จะได้ stack สำหรับ skill C ต่อไปนะครับ skill E ชื่อว่า Menace อะไรสักอย่างนะครับผมอ่านไม่ออก skill นี้นะครับจะเป็นการ เรียกลูกบอลลงมานะฮะแล้วก็เกิดออร่าหัวกะโหลก นี่แบบนี้เลย ถามว่าเท่ไหมส่วนตัวก็รู้สึกเท่นะครับแต่ว่าทำไมต้องเป็นหัวกะโหลกด้วย เนี่ย ซึ่ง Another Decade นะครับไม่มี skill หลังจากคลิกขวานะฮะไม่ว่าจะ skill ไหนนะครับเหมือนกันหมดเลย ต่อไปนะครับ skill R ชื่อว่า Manage Ward นะฮะ จะเป็นการ ทำอะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นการปล่อย บอลออกไปแบบนี้นะฮะนี่ตอนแรกโมเดลมันไม่โหลดนะครับขออภัย ก็คือมันเป็น skill ระยะไกลนะครับใช้ใกล้ๆก็ได้เนี่ย ต่อให้ซึ่งตัว Another Decade นะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นสาย Semi Range เหมือนกับ Decade เช็คแป๊บ นี่นะอ๋อมันเป็นสาย range นะครับซึ่งไม่เหมือน Decade skill R นะครับเป็นระยะไกลแต่ skill E จะเป็นระยะใกล้ซะงั้นก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงเป็นสาย range ได้ ต่อไปนะครับ skill C การใช้ skill C นะครับต้องมีหลอดม่วงๆ3หลอดตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่ง skill C นะครับจะเป็น skill ที่เรียก Dark Rider ออกมานั่นเองหรือว่าไรเดอร์ที่แบบเป็นพวกชั่วนะฮะ นี่ก็จะสุ่มออกมานะครับซึ่งเมื่อกี้นะฮะก็ออกมาเป็นดากุบ้า รอบนี้ออกเป็นริวงานะครับซึ่งมันก็จะสุ่มนะครับจะมีพวกอ m ม z o n อะไรพวกนี้ด้วยถ้าเรามีนะ ต่อให้ไม่มีมันก็สุ่ม Amazon ออกมาเนาะ เมื่อกี้เอทานอลนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้น่าจะมิลาดอากิโตะนะผมดูไม่ทัน อันนี้ริวงะนะครับ อันนี้โอจา ตะกี้น่าจะมิลาดอากิโตะ อันนี้เอทานอลนะฮะซึ่งเราก็จะใช้ไปสักพักจนกว่าจะพอใจแล้วกัน อันนี้ออก้านะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะเขาจะเรียก Dark Rider หรือว่า Rider ที่ไม่ใช่ฝ่ายดีมาเนาะ เนี่ย ซึ่งก็ไม่รู้ว่านะฮะว่าในอนาคตจะมีตัวอื่นที่ใส่เพิ่มเข้ามาหรือเปล่า สมมุติว่าถ้าเพิ่มพวก อ้อตะกี้ Amazon Sigma นะฮะสมมติว่าถ้าแบบลุงพีเพิ่มพวก Dark Rider มาอีกก็ ไม่รู้ลุงพีจะเพิ่มมาหรือเปล่านะแบบอย่างเลนเกลของเบลดเนี้ย ก็ต้องรอดูนะครับต่อไปนะครับจะเป็นท่าไม้ตายนะฮะซึ่งเหมือน มาสไรเดอร์ดีเคทของเรานั่นเองชื่อ Ward Impact นะฮะมาเรามาใช้กันเลย เป็นการกระโดดนะครับและ Rider Kick ลงมากับพื้นซึ่งระยะค่อนข้าง อยู่ห่างพอสมควรนะประมาณนี้เนาะ และที่สำคัญนะฮะตัวมันใช้ stamina น้อยมาก และ cooldown ไวสุดๆ นี่เดี๋ยวให้ดูอีกรอบไม่ก็แบบนี้นะฮะก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับในการรีวิว Dark Another Decade นะฮะก็เอาไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะก็ ขอฝากตัวละคร VTuber ตัวใหม่แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม4ไปแล้วครับบ๊ายบาย ไป Rider Kick อีกสักรอบ ไม่